ลูกหลอกอะ ได้หลบเด้อ โอ้ บิ๊กของแดง ยังไม่จบ ไป โอ้ ไป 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 เปาลงมา เอาแม่ โอ้ แม่งเกมก็เตะไปไป
เฮ้ย
เอาแข็ง
ไอ้เจ้าผง ผงโคตรเยอะเลย
ไม่เอา
เปาเอาผงไหม
เอาเมื่อไหร่กับพักวอด ต้องแน่นหรอก โลกอะ ต้องจริงจังหรอก เพราะเป็นเพื่อความมัน